ใครมาซ้อนได้ทันเวลาแน่นอนไงแล้วพยายามจะไหลต่อด้วยไปพยายามตี damage มาต่อตรงพยายามจะยืนค้ำหน้าไว้ให้ต้องเสียเฮอริเคนวอลพร้อมกับบุญเลทำ damage มาเพิ่มเติมแต่เหมือนจะยังไม่ได้จะยก knock up มาแกนดับยังเอาตัวรอดไปได้เป็นจังหวะสวนขอได้เป็นในการมาจากบีอีกับโปทุบหนึ่งคนมาเฟอีกดใช้แข็งหนึ่งทีจูเคนพอมาเพื่อทำ damage มาต่อสุดท้ายเฟอีเหมือนจะทนไม่ไหวส่งเข้าไปยังฟิกเกอร์มาบีเซลงในเหมือนกันได้แค่แข็งมาถึงจังหวะลามิคิวยังอยู่รอดแต่แกรมอาจจะต้องหนีตาย3คนไล่มาต่อลามินคิวไม่มีเลือดที่จะชอช่วยด้วยฟิกเกอร์เข้ามาตันหนึ่งทีแต่เพื่อนตามไม่ทันไง
ต้องมีสเลเวนการ์ดอยู่งี้ขึ้นบ้านได้นะครับ tier 3ระเบิดนะ น่าเสียแน่นอนกับป้อมบนตรงนี้แต่ว่าอาจจะยังจบเกมไม่ได้ครับเอารถคีบตายหมดพอดี สุดท้ายจบแต่เพียงเท่านี้ครับเป็นจังหวะที่พยายามจะสวนกลับของก็ดีเช็คนะเพราะว่าจับได้ก่อนแล้วหนึ่งตัวเป็น fight 4-5 ที่ยาวมาก แต่ว่าคนที่จับได้เนี่ยมันดันเป็นตัวของโบบาลอนซึ่งพอ2ซับยังอยู่มันทำให้การเข้าไปล้วงใส่ตัวเองกัมมี่
ค่ะ
ยังฆ่าไม่ตาย พอ carry ยังอยู่โดนฟุตเลสสวนกลับก็เลยกลายเป็นว่าก็ได้เช็คเจ็บหนักกันหมด
ค่ะ
เลยโดนเก็บสวนไปอีกตาย2ตาย3ภาพยังไม่ค่อยมีมากนะครับก็ดีเช็คสเกลไม่ถึงจังหวะสักทีหรือจะมีการเล่นต่อไม่ถึงจังหวะ
แล้วถ้าเกิดว่า
รอจังหวะยกครับยังไม่มีซารีไนนะ
ยก แต่ว่าพยายามจะเล่นนะเมื่อกี้ถ้ายกโดนนี่อาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งแล้วคือไฟเมื่อกี้คือตัวอย่างเจ็ตเป็ดพยายามจะไปล้วงลามินคิวแล้วนะแต่ว่าเหมือนจะไม่สำเร็จด้วยกลายเป็นว่าแยกไฟ โฮลี่แล้วก็ตรงนี้ อยากจะแยกมาเหมือนกันพยายามโซนๆอยู่เตรียมจะเข้าแต่เหมือนจะเปลี่ยนใจดีกว่าคือพยายามจะล้าแล้วแหละแต่ว่าอยู่ในเขาเรียกว่า HP ของแต่ละคนไม่ได้พร้อมขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ครับเลือดไม่พอคืออาจจะต้องปล่อยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเล่นลำบากตอนนี้ก็ดีเช็คอยากให้สังเกตว่า object ไม่ได้เลยนะ dark 3ตัวมังกร3ตัวเสียหมดเลยนะครับ แล้วเสียป้อม ในบริเวณรอบนอกไปเกือบจะหมดแล้วเหลือป้อมล่างแค่ป้อมเดียว
ค่ะ
แต่ยกสายลิงไหนเข้ามาตรงนี้โดนโตโร่คนเดียวจ่าย ulti ไปแล้วนะ ulti ใหญ่นะครับนั่นเป็น ulti ที่เอาไว้โซนคาเฟนี่โดยเฉพาะเลยนะ แต่ถ้าไม่มีแบบนี้คาเฟนี่แหลมเท่าไหร่ก็ได้เลยเพราะว่ามีโตโร่ค้ำหัวกับแอนเนกคอยโซน flicker cooldown ตะโกนกลับมาแล้วด้วยผมคิดว่าจังหวะจบเกมอยู่ไม่ไกลแล้วครับ
ไม่มี flicker ในการเข้าด้วยอ่ะ จะเข้ามาต่อตันไปหนึ่งทีแกรมเลือดน้อยจากการที่กัมมี่ยืนยิงฟรีโอ้โหลามิคิวเกือบจะไม่รอดด้านบนไหลมาต่ออยากจะได้ tower มากๆริกะยืนคำหน้าไว้ให้เคลียร์ตัวของ Infinite Slayer ไปได้ tower ก็ยังอยู่แต่ว่าตัวของกัมมี่ก็พยายามจะยิงมาเหมือนกันจังหวะ flicker ของเซตเป็ดมาแต่ยัง set up อะไรไม่ได้แล้วก็ยังไม่ได้ตัวของเฟอีกลับมาด้วยอ่ะ
ครับตัวของนครปฐมอีสปอร์ตครับล้อ tower บนไปจนแตกเรียบร้อยแล้วนะครับเงย super creep ปล่อยออกมาอย่างนี้คือด้านบน auto push แน่นอนตรงนี้เหมือนจะมีการเรียนเก่งเข้ามาล้อจังหวะที่ยกอยู่แล้วที่กระชากเสื้อมาก่อนหนึ่งทีเบิร์ดเมมาโคตรแรงไล่ต่อยก็ว่าโอ้โหช็อตไปสามเปิดฟุตเลนมาไหลต่อมีตั้มซีซีกระโดดทุบหัวก็มีหรือว่ามีทุบกลับมากาวงตามไปก่อนข้างหลังยืนนานจัดโอ้โหโตโร่นี่เป็นค้ำฟ้าเหลือเกินก้อนสีเช็คบอกสู้ไม่ได้ damage มันไม่เพียงพอจริงๆแล้วก็จะไปต่อกันที่ป้อมกลางครับ
ประเด็นคือ MLB ยืนข้างหน้าแต่ว่าคนหลังโดนนะเจ เป็ดโดนทุกคนโดนชูริเคนท็อปเลยลามีคิวพยายามจะแต่ damage มาแล้วสองคนเหมือนได้รับ damage ไม่ไหวแกรมพยายามจะ set up ให้กับทีม แต่กลายเป็นว่าการ set up ในครั้งนี้เหมือนเป็นการเสิร์ฟให้กับนครปฐมอีสปอร์ตค่ะ
เป็นการ sacrifice ชีวิตเพื่อเคลียร์ creep นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า creep กลางมันยังอยู่ต่อป้อมกลางระเบิดแน่นอนครับแลกชีวิตกับ creep ไปได้ทำให้ป้อมไม่แตกก็ถือว่าไม่แย่ แต่ว่าการเงินมันฉีกหนักมากๆแล้วอะ
ก็โอเค ค่ะ
ตอนนี้เกือบ 4,500 นะครับ ที่ห่างกันอยู่ แล้วเงินไปกองอยู่กับบุคคลที่ชื่อว่าคาฟินี่ 404แล้วครับวันนี้คือโคตรรวยเงินจะหมื่นแล้วอะ แล้วไฮเตะเกมนี้ยังไม่มีจังหวะปั่นเลย
แล้ว
เพราะว่า fight แต่ละ fight ที่เกิดขึ้นคือพอเปิดฟูซิเลตปุ๊บไฮเตะถอย แล้วไฮเตะไม่มี
โดน damage ทุกครั้งเลยนะ
flick เพราะฉะนั้นพอไฮเตะไม่มี flick จังหวะเข้าไปเล่นกลางวง fight มันก็เลยแบบต้องเล่นอยู่ในระยะที่กันว่าตรงนี้จะมีเปิดไฟเข้ามาต่อเนื่อง
โอ้ย
แล้วเปิดจะเสียจังหวะเลยครับเวลามีคิวได้รอบเดียวไม่มี
โอ้โห
flicker แกจ่ายล้างไปด้วย
คุณไอบิดไม่ได้ใช้เพื่อทำการเขาเรียกว่าเข้า fight หรือทำ damage แต่เป็นการใช้เพื่อหนีแล้วหนีไม่รอดด้วยแล้วตัวของสวิตเอามาคือ spell ที่เอามาเนี่ยดันเป็นตัวล้างด้วยกลายเป็นว่าไม่ได้มีจังหวะในการหนีขนาดนั้นแล้วดู MLB ยืนโซนให้บีดเหมือนจะ
คลิปล่างชนน่าเสียป้อมแล้วครับ
ตกรถ ปล่อยกลับ เสียทุกอย่างเลยอะ จังหวะ tower ตรงกลางต้องยอมเสียเหมือนกัน เจสเต็ตอัพอยู่พุทธิพูดเชนแลนโดนมาแต่ว่าโดนใครโดน MLB ทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นสตาร์ทมาหนึ่งจังหวะแต่ที่นายยกมา2แต่ไม่มี damage ตามมาแล้วบีกำลังจะล่วงลงไปกลายเป็นว่าตัวนี้หายไปก่อนคนแรกบีอิงอโปไม่ได้ใช้ตรงกลางมาต่อสไลด์มาแกรมตรงนี้ตีโอเกมพลังบีดไปได้แกรมพยายามจะเอาตัวรอดให้ได้อยู่แต่ว่าเหลือคนเดียวเท่ากับว่า tower ตรงนี้พังทลายเกมแรกเป็นของนครปฐมอีสปอร์ตไปอะ